เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับเกม Mario ในเอ้ยอยู่ในเกม gmod ใน map Mario นะครับเป็น map DeadRun นะครับโอเค part นี้นะครับ part แรกนะครับอยู่ผมเบอร์สตีฟแฟมิลี่นะครับอยู่กับพี่วอฟอยู่กับโดพีอยู่กับพี่เฟิร์สนะมา
เออ
เรารอบนี้ทั้งสามคนเลยเป็นคนกระโดดนะครับมันจะกดจิ๊กทำไมล่ะ เออนะครับแล้วก็พี่เฟิร์สนะครับอยู่ฝั่งฝั่งนู้นนะครับเพื่อจะเป็นคนกดปุ่มนะครับให้กับดักทำงานนะครับก็คือจะขัดขวางพวกเราไม่ให้เราไปถึง ชัยชนะนั่นเองนะครับเริ่มเลยพี่
แน่นอน
มา
มา
เนี่ย
โอ้โห
นั่นไง
เฮ้ย
ยังไม่ทันโดด เฮ้ยเก็บเหรียญด้วยเราเป็นมนุษย์ต้องเก็บเหรียญ
ไหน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 
ผ่าน
เออเก็บเหรียญเร็ว
ไหนไหน
เอ้ยไอ้
เออ
ไหนไหน
ตก
ล่วง
มีเสียงตายด้วย
โอ้ยโอ้ยเกเกสรเกสรมาแล้ว
สวัสดีเห็ด
เอ้ย
อ้าวเห็ดหายเห็ดหายเห็ดหาย
เฟิร์สกดแล้วอ้าว อ้าวเฟิร์สกดแล้วเสร็จผมพี่เฟิร์ส
เอา
อ่า
ไอ้ที่โดดไม่ได้โดดไม่ได้
กด control
โดด
อ่าอ่ากดปุ๊บตาเอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกด
๋ ตาเอ๋ตาเอ๋
โอ้โห
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
ว่ามัน มันต้องกดมันต้องกดตอนคนเดินเว้ย
เออตอนถือ ไม่ได้กดก่อนเออ
เออ นั่นเลย
เอ้ย
ตั้งแต่พี่เฟิร์สไปคือ
เกสรโอ๊ยเกสรโอ๊ย
มันคือการที่เฟิร์สต้องแกล้งคนเว้ย
นั่นไง เออ
อืม
ใช่ไหม
เอาละละละ
อ้าว แล้ว
ทำไม
เอาแล้วเดินไม่ขึ้น
เกาะกูหายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยไหนวะ
ดูโดดโดดสูงที่ผ่านเลย
มา
อ๋อมันโดดสูงแล้วนี่
มา
ตึ๊ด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  มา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  come on come on
อันนี้เป็นอันนี้เป็นยังไงวะ ห้ามตกหลุมเหรอ
ก้มก้มเดิน
ไม่เขากดไปแล้วเขากดไปแล้ว ไม่เป็นไร
อ๋อ
แต่ตรงตรงตรงที่เขายืนอ่ะระวังไอ้ตรงไอ้บ้าเนี่ย
หนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
ไม่มีใครไปหรอกพี่นับเถอะไม่มีใครไปหรอก
เจ็ด แปดเก้าสิบ
ไม่มีใครนับหรอก
เฮ้ย
ไหนไหน
พี่
ติดติด
ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน
ติด มันติด
ไหนอย่ามาอย่ามาอย่ามา
มันไปไม่ได้
เอ้ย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 
โหลดเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
นี่เนี่ย
เอ้ย
เอาไอ้อะไรวะ
ดูด
อะไรวะเนี่ย
ดูดตายแน่เลยแน่
ไอ้
แม่งโดนดูดไปเลยอ่ะ
แล้วแล้วแล้วทำไมพี
ตายแล้วกู
นี่ ออก
กดได้ครั้งเดียว
เฮ้ยเร็วเร็ว
ไปไม่ได้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยห้องเกสร
ไป
เซ็งว่ะ
ห้องเกสร
โอ้ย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 ไปแล้ว
ไปด่านต่อไปแล้ว
เหลือสิบเหลือเหลือสิบเลยห้องเกสรอ่ะ
ทำไมปีนไม่ขึ้นวะ
เฮ้ยเฮ้ยเพลงเพลงนี้มาแล้วเพลงนี้มาแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เกมใกล้จบแล้วเกมใกล้จบแล้ว
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 
ต้องลงมา
เออ
ลงมาสิ มาสิมาสิ
ลงลงมาอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรว้าวอ้าเฮ้ยแม่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเอ้า
งโดนได้ไงวะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อ้าวตายห่า ไงล่ะ
อะไรวะเนี่ย
ไงล่ะวอบวอบเหรอวอบเหรอ
นี่มันปืนนี่วะ
เฮ้ย
ใช่ไงบ๊อบบ๊อบจะเอาใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอา
พี่วัดอยู่ พี่วัด
บ๊อบจะเอาใช่ไหม
ไอ้
โอ้พี่เฟิร์สเราก็รู้จักกันมานานนะทำไม ไม่น่าเป็นอย่างนี้โอ๊ย
ไม่ ยิงแม่งเลย
ไม่ตายด้วย
ไอ้เหี้ยแม่งรอดว่ะ
พี่เฟิร์สพี่พี่บ๊อบขอบคุณมากเอาตายแก
โดนได้ไงเออตรงนั้นตายได้ไงงง งงมาก
เอา
แล้วโอ้โห
เอาพี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สผมมาช่วยพี่เฟิร์สแล้ว
เฮ้ยตรงนี้โดดยากมากอ่ะ
อะไร อะไร
ผมมาช่วย
อย่า
อะไร
พี่เฟิร์สแล้วผมมาช่วยพี่เฟิร์สแล้ว
เอ้ยโดนสองต่อสองอ่ะเหรอ
โดดมาสิ โดดมาสิ
ปืน ปืนยิงแล้วใช่ไหมโอเคดีมาก
อื้อ
กระโดดต้องกระโดดให้ได้โอเค
ไฮ อ้าวเลื่อนไม่ได้วะ
อ้าว
กระโดดไป กระโดดไปอีกพี่บ๊อบ
เฮ้ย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 
เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะเห็ดเห็ดเห็ด
เห็นอะไรอ่ะ
เอา เห็ดเห็ด อ่ะ
กูจะไปไงวะ
เห็ดหูหนู
ไม่รู้อ่ะช่างแม่งฮะไปแล้ว
ไปแล้ว
โว้วเฮ้ย
อ้าว
อ้าว อ้าวอ้าว ไง
โอ
อ้าว
้
แม่
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอา
ออกไปออกไป
อ้าวตายห่า ลาก่อย
แม่งบิน
เอาเอา
ใกล้แล้ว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 เนี่ยตายห่าซะ
เฮ้ย เฮ้ยกูตกตายเอ้า ไปไหนวะ
ลาก่อย นี่ไง
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมีผีอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว
ตาย
อ้าว มาอยู่ตรงนี้ละ
ผมต้องการเป็นคนกระโดดพี่เฟิร์สฆ่าผมทีผมไม่ต้องการเป็นแบบพี่
ไม่อะ ไม่อะ
เสียงอะไรวะ
เดี๋ยววะเนี่ย
เฮ้ย
อ๋
เฮ้ย
นี
อ
อุ้ยเก่เกสอน
โอ้ยโอ้ยอ้าว
ตายห่าซะ
เฮ้ยเลือดลดเลือดลดแต
เรียบร้อย
What the hell
่
ฆ่าผมที
แพ้แล้ว
ฆ่าผมที
เวลาหมดอ่ะตายอย่างเดียวเลย
โอ้อะ เออ
เออถ้าเกิดเวลาหมดมันตายอย่างเดียวไง อ้าว
ดูดิเอาเอาตกตก
เรียบร้อย
อ้าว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 
ไปแล้วอ่ะ โอ
ตาย
เออ้
ตายไปเนี่ยตายโอ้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 ย
อะไรวะเนี่ยคลิปนี้แม่งห้านาที
กูยัง
โอ๊ย
ไม่ถึงอะไรเลย
ห้านาทีจบ
ห้า
ปิด
เดินมา
นาที
ปิด
เดินมา
นะครับ
เฮ้ยอ่ะ
โอ้ ปิด
เออ
ปิด
ตก
อ้าว
ไปละไปละรีบๆไปก่อน
ตายซะละ
รีบไปแล้วเออ
โอ้
เอือเอือ
โอ้เหี้ยตายข้างๆไงเอาตีนติดหัว
โอ้ตก
อือ
เออ
อือ
อ๋อ
เราเราเห็นฉลามโดดลงน้ำนะ
เออ
กางเกง กางเกงในแม่งสุดยอดเหลือเกินเกงในกูนี่
รีแบบว่ารีแบบว่า
เอาไงครับเอาไงโอ้
แมว
ชอบเกงในตัวผมว่ะ
อ้าว คือมันตายรัวๆแล้วตอนเนี้ย
มันเป็น Die Simulator แล้วเนี่ยแม่งเอาเฮ้ยติด
แอะ
อ้าวตูม
อาจจะ
ตูมอ้าว
ตายค่ะ
อยู่ๆก็ล้ม โดนเลียล้มเลยไหม
เรียนล้ม
อะไรอ่ะ
เลียล้มเลยเหรอวะ
แอะ
เออโอ้โห
โอ้ดูกางเกงในว้าว
ปุ้ง
ดูเก่งนะ โอ้ย
ตาเอ๋
มันไปไม่ได้อ่ะ
ตาเอ๋ มันไปไม่ได้แล้วเนี่ย
หัวทิ่ม
มันตายกลางอากาศแล้วเนี่ย
เออ
รีแมปได้วะ
โอเคมารีใหม่รอบนี้พี่เฟิร์สชนะโอเค โอ้ยไอ้ห่า ไปรอบนี้พี่เฟิร์สชนะครับ มาริโอเป็นมาริฝั่งมาริโอ
ป่ะ
reset
แพ้
reset ไงวะ
อ้าว
ปิด map ปิด map เปิดมาพิมพ์ reset อ่ะ
พิมพ์ reset เหรอ
ได้ยัง
เออหายแล้วหายแล้ว โอเค
มาแล้ว
โอ้อ้าวใครเขาโดดลงไปตายวะเนี่ย้
มาแล วเย้กูไม่ตายแล้ว
โอเค โอเคมา
เอาเรารีบๆเล่นกันดีกว่า
อันนี้คืออันนี้อันนี้อันนี้คือรอบสองนะ รอบแรกเราแพ้พี่เฟิร์สโอเคสามสองหนึ่ง
เออ
อ่ะเอาละครับรอบนี้เราเป็นมาริโอที่จะไม่แพ้
รอบนี้มา เออ
ไปเลยพี่ส่งตัวแทนไประเบิดระเบิดกับดักดีมากพี่ดีมาก
นี่แน่ตูม โอ้โห
ไปอะ
ฮึบ
รีบไปเฮ้ยอะไรอะไรอะ
โอ้ตก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยไม่ตายว่ะ
เห็ดเว้ยเห็ดเห็ดเห็ด
ไม่ตายว่ะ
เป็นไงเอาโหแหมไอ้นี่
พ่อมด พ่อมด
แหมเอ้
อย่าอย่าอย่า
ย
เฟิร์ส
ไปอะกู
อุ้ย
เอ้ย
โดนกูเต็มเต็ม
อ้าว
ใครเร็วคนนั้นผ่านใช่ไหมใครเร็วคนนั้น
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
โดนกูเต็ม
ผ่าน
อ้าวอ้าว
เต็มเลย
เฮ้ยทำไมตรงท่อมไปไม่ได้ทีวะไม่สงสัยไม่ติดหัวฉลาม
อ้าว
ติดหูฉลาม
อ้าว
ตายตาย
ไอพีตายแล้วไอพีตายแล้วไอพีตายแล้ว
ไอพีตายเลย
เฮ้ยเขาเขาเขาอยู่คนละที่เว้ย
ไอพีตายแล้วเว้ย
พี่ทำไมทำไมตรงท่อโดดยากจังวะพี่
รีบไปรีบไปรีบไป
นั่นน่ะดิไม่รู้เหมือนกัน
ต้องกด control กระโดด control อะไรสักอย่าง
เออมันต้องกระโดด control
ดูด
ดู โอ้ยแรงรอด
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างเนี่ย
เฮ้ย
โดนดู
อะไรเนี่ย
ไปเร็วไปเร็วไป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 
บ๊อบ
อะไรเนี่ย
ไปเร็วเร็วเร็วอย่าอย่าทีม
คราวนี้เราเดินเราเดินเราเดินเร็วกว่าเดิม
ทีมมาริโอห้ามแพ้นะ
เอ้า
จุ๋มเฮ้ยตัวแล้วเนี่ยเฮ้ยไปไป
แม่งรอดว่ะ
เฮ้ยเอาไม่กด
ไปไปปืน
เฮ้ย
ไม่กด
กด
ตก
ใจ
ปืนยังวะ
อ้าวนี่แพ้ภัยตัวเองไง
ปืนปืนกดไปแล้ว
อ้าวแล้วมาอยู่ฝั่งฝั่งนี้
ไอ้พวกนี้แพ้ภัยตัวเอง ตึ๊ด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 
เฮ้ยอ่ะ
หยิบหยิบเห็ดเหรอ
เฮ้ย
และเหตุคืออะไรวะเนี่ย
กินแล้วมีพลังไง
อยากกระโดด อยากอยากกระโดดบนเหตุ อยาก
พี่ ไปก่อนเลยพี่ พี่พี่เชื่อเองเองเก่งที่สุดในที่
เฮ้ย
ไปเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นแหละ
เฮ้
<laughs> เออแน่นอน
ย
เอ้ยเฮ้ย
แน่นอนแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เอ้ ย
เฮ้ย
ยกดดิ ว่าแม่งกระโดดไป
ไปอ่ะซะ มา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 
พี่คือผู้เสียพี่คือผู้เสียสละไงพี่
แล้วแรกก็ล่อล่อเขากดไงกระโดดไปกระโดดมา
แหม อ้าว อ้าวบ๊อบมาโผล่ตรงนี้
อ้าว
พี่บ๊อบมาเร็วห้ามแพ้เสียงใกล้แพ้แล้วพี่บ๊อบ สู้ๆเร็วพี่สู้ๆพี่
วิว
อย่าให้อย่าให้ตัวที่ข้าเล่นอย่าให้ตัวที่ข้าเล่นไปแล้วเองเสียเปล่า
ดูมัน ดูมัน
ว้าว
เอาเอายังไงอะยังไง
ว้าว อ้าวกดดิไอ้ติด
เฮ้ยเกมนี้จะผ่านได้ต้องให้คนคนคนนึงเสียสละเว้ยพี่
อ่ะโอเค
ติดอะไรแอร์ตายเลย
ปึ๊บน่ะมาโอเค
ผี
มารอด่าต่อไปก็ได้วะ
คือเกมนี้มาริโอเสียเปรียบอย่างหนึ่งครับต้องเกิด อืม
โอ้ยเกสรเกสร
โอ้นี่มันตรงไหนอะไรยังไง
เกสรอีกแล้ว
ต้องเกิด ต้องเกิดตั้งแต่แรกไงมาริโอเสียเปรียบแล้วเนี่ย
นี่มันแฟปปี้เบิร์ดใช่ไหมเนี่ย
เออ ไม่ใช่มาอัน คือ ไอเนี่ยมัน
เอาติดท่อ
มันเป็นมาริโออยู่แล้วอันนี้เป็นโซนสามไง
ใช่ มันเป็นโซนมันมันมา
โซนสามเคยเล่นปะเนี่ย
ไม่เคยอะไม่เคยถึง
ตามเกมอยู่แล้วไม่เคย
พูดจริงดิ
เล่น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 ไม่เคยถึงไงพี่
เล่นไม่เคยถึงอะ
เล่น เล่นไม่เคยถึงตายตั้งแต่ด่านแรกไง
ดึง ดึง
โอ้
ดึง
ไปหัดเล่นมาริโอไป
โคตรกากอ่ะ
ไปไปไป คนเล่นตำนานนุ้ย
เออ
เฮ้ย โซนสามเย้ อะไรอ่ะ
อะไรอะ
นี่อะไรโอ้มันมันมันดูยากจังเลยวะ
ไหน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 
เราต้องเก็บธงให้ได้เร็ว
โซนสามมันโซนน้ำใช่ป่ะ
โอ้โห
เออ
มีนกบินได้ด้วย
อะไรแม่งพี่บัวไปก่อนวะอ้าวนั่นไงนั่นไง
นั่นไง
มันจะไปยังไง สงสัยต้องรอยมันขึ้นมา
ขึ้นมันจะขึ้นว่าอ๋อมันขึ้นขึ้นโอเคโอเค
รอยมันขึ้นมาเออ ขึ้นไม่ขึ้นก็ตายเลย
งั้น งั้นงั้น งั้นงั้นวอปรอเลยนะวอปรอเลย
อ้าวกูตก
อ่ะซัดเลย
อ้า
อันนั้นตายเองนี่หว่า
ฉลามบินได้รู้จักไหมครับ
เอ้ามันมาเกิดตรงเนี้ยเอ้า
เออเกิดตรงนี้แม่งเฮ้ย
เอ้า
เกิดตรงไหน
ไหนเกิดตรงไหน
เกิดตรงไหนวะ
เกิดด่านแรกอ่ะพี่ยกเกิด
กด
โอ้
ด่านไหนอ่ะ
ได้ปะวะ
โห
โอ้โห
กดไม่ได้
โหโคตร
พี่ยกเกิดไหนอ่ะ
พี่โบ๊ทโดนลุมพี่โบ๊ทโดนลุม
ไกลอ่ะ
เอาไป
แน่นอน
พี่โบ๊ทโดนลุม
อ้าว
คนเกิดไหนกันอ่ะ
กดกดฝั่งตรงข้าม
พี่เกิดด่านแรก
เกิดฝั่งตรงข้ามโบท
กด กดยังไงวะเนี่ยนั่นไง
อ้อ
โบทเหลือคนเดียวแล้วตอนเนี้ย
เออ
ใช่เหลือคนเดียวแล้วนะฮะ
หรือก็เนี่ย
อึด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 อ่าอึดอ่า
มันกระโดดกดไม่ได้วะ
กดไปแล้วไง
มันมีเหรียญน่าจะกดได้ยิ่งกดได้ไอ้ปืนอ่ะงง
ไปแล้วไปแล้ว
นั่นไง
นี่ไง
โดนแล้ว
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สู้ความสู้ความมืดเฮ้ยเฮ้ยผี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 ฮุบ
เฮ้ย เดี๋ยว
ฮุบฮุบฮุบ
ตาย
อ่ะ
เดี๋ยว โบทหายไปไหนวะตะกี้
ไอ้พบเข้าไปเจอผีก็โดนล็อกเข้าไปเจอผี
อ๋อ
เฮ้ยคนที่ยังไม่คนที่อยู่ในฝั่งเนี้ยเอาปืนมายิงตัวเองเนี่ย
เอาปืนมายิงตัวเอง
เอาระเบิดปายิงตัวเองอ่ะ
มันไม่มีปืน
กดคิวอ่ะระเบิดปาตัวเองอ่ะ
ไม่มีปืน
กดไม่ได้ว่ะเฮ้ยปุ่ม
อ่ะ
เอ้ยทำไมกดไม่ได้วะ
ปุ่มคิวเสีย ปุ่มคิวเสีย
งง
เอาละครับ คนพวกนี้ชั่วร้ายมาก
ปืนไหนโบส เปลี่ยงโอ้ไม่ โดน
ไหนว่าระเบิด อ้าว
อ้าวแล้วเพลงนี้ใหม่อะ
เพลงนี้มาละเออนั่นแหละ เออ
ไม่เราจะ
กด
ระเบิดยังไงวะ
ทำเพื่อ เออเราจะทำเพื่อคนดู
อ้าวไม่ได้ว่ะอะไรวะ
อ้าว
กดไม่ได้
ไอ้เหี้ยผีอีกแล้ว โอ้ย เจอที่เป็นชนเลยผี
ปึ๊ด
ต่อให้โลกสลายห้าพิกาต้าเอาค้าง
เออ
อ๋อไอ้นี่คือสะพานหาย
กระโดด
คือผม
คือไอ้พวกกดปุ่มมันตายไม่ได้มันกระโดดกระโดดใต้รถได้ไม่ได้มันมีอะไรกันเนี่ย
ได้เดี๋ยว ได้เดี๋ยวพี่ไปช่วยพี่ รอพี่แป๊บ
ไปช่วย
เดี๋ยวพี่ปลดปล่อยพวกเอง
ไหนปลดปล่อย
เออ
ปลดปล่อยโซลิกะ ปึ๊บ
เออ
เออมึงออกไม่ได้จริงว่ะ
เขาออกมาไม่ทันก็ตาย
เออ
นั่นไง
อะไรเนี่ย รีเลยรีเลย
เอาแล้ว
รีเลย
ตาย
เฮ้ย
กระโดด
กันรัว
เฮ้ยเออ
เออ อีกรอบอีกรอบ
เฮ้ยเฮ้ยเออ
ไหนวะไหนวะไหนวะดู
กระโดดมาก็เหมือนชนกำแพงก็ตาย
เออ
ก็ตลก
มันคือแบบมันกระโดดมาปุ๊บตุ่ม
ๆโห
ไม่
ตาย
แม่งดู
เคยพ้น
ดูดิดู
ฐานเนี่ย
กำแพง
ดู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 ดิดูดิดูดิ
เฮ้ยกำแพงเฮ้ย
หรือ
เหมือนจะโดดเลยสักอย่าง
ไม่
สะดุด
เอาละครับ
สะดุดออกซิเจน
เราจะช่วยน้องครับ
อือหือกว่าจะถึง
อ่าเอาเอาแล้วลุงอ่าโกงโกงไอ้
มาตายฮะเถอะ
อ้าว
โกง
ตายละ
อ้าวเฮ้ยมันโกงนี่หว่า
จะบอกว่าเล่นไม่ได้จะฆ่าเอง
ไม่ไม่ปลดปล่อยนี่ไงปลดปล่อยพวกเองแล้วไง
โอ้ยตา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 ยโอ้โห
เราเราเราจะปลดปล่อย
หัวโขกตาย
เอาแล้วกลับไงวะเนี่ย
ฮึบอ้าว
เราจะปลดปลดปล่อยพวกเดียวกัน
นอนรอแล้วเนี่ย อ้า
ปลดปล่อยปลดปล่อยปลดปล่อย
นอนรอแล้ว กูนอนรอดีกว่า
เออ รอบนี้ครับไม่รู้ใครชนะ
ปลดปล่อย
ไม่รู้ใคร
มาเจอกัน
ปลดปล่อย
ชนะแล้ว
เจอกันรอบ
แม่งตายหมด
โอ้ยอะไรเนี่ย
อ่าเร็ว remap remap
ไม่
remap remap
remap เว้ย remap
ไอ้ เอ้าแล้วมาเกิดอันนี้
remap
มีแบบใช่ไหม
พี่ remap เร็ว
เอ
remap remap
อบิน
โอเค
บินกลางอากาศ
ผมผมเป็นคนกดปุ่ม
พร้อมยัง โอเคมาพร้อมนะ